มาติดตามข่าวสารกันนะครับเช้าวันนี้
ค่ะ
เรื่องของน้ำท่วมภาคใต้นี่ก็ยังคงน่าเป็นห่วงอยู่นะครับในหลายพื้นที่เลยนะครับชุมพรนี่ก็ดีขึ้นแต่ว่าที่หนักตอนนี้ก็คือที่สุราษฎร์ธานีกับนครศรีธรรมราช
ใช่ใช่ค่ะใช่ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะครับแล้วก็มีรายงานผู้เสียชีวิตด้วยเนี่ยนะครับวันนี้นายกจะลงไปที่
ที่
สองจังหวัดเลย
นครศรีธรรมราชกับสุราษฎร์ธานีนะคะอืม
อย่างที่นครศรีธรรมราชเนี่ยนะครับมีรายงานนะครับว่า หลายพื้นที่เลยนะครับในนี่
โอ้โห
วัดเจดีย์วัดไอ้ไข่เนี่ยก็โอ้โหท่วมหมดเลยนี่โรงพยาบาลมหาราชนะครับ
วัดไอ้ไข่ ท่วมอันนี้เป็นโรงพยาบาล ค่ะ
โรงพยาบาลประจำจังหวัดนะฮะ
นี่ นี่คือวัดไอ้ไข่ค่ะปกติตรงนี้จะเป็นที่จอดรถพี่กองเคยไปมายังคะ
โอ้ ไม่เคยแต่เคยเห็นอยู่
พิมพ์เคยไปมาครั้งหนึ่ง
อ๋อ
อ่ะช่วงหนึ่งคือแบบมันไม่มีที่จอดอะเขากำลังก่อสร้างทำที่จอดรถใหม่ทำอะไรใหม่คือขยายเพิ่มเติมนะคะไอ้ตรงเนี้ยปกติเป็น
ครับ
ที่จอดรถก็คือน้ำเนี่ยเข้าไปท่วมวัดน้ำล้อมวัดเลยนะคะ
ครับ ฮะน้ำท่วมรอบนี้เนี่ยสร้างความเสียหายเยอะ
อืม
นะครับเรื่องสวนไร่นาหรือแม้แต่ฟาร์มปศุสัตว์เนี่ยนะครับอย่างที่ อำเภอสิชลนะครับมีชาวบ้านที่ตำบลเสาเผาอำเภอสิชลนครศรีธรรมราชนะครับซึ่งมีอาชีพเลี้ยงหมูนะครับใกล้กับคลองท่าทน
อืม อืม ค่ะ
บอกว่าที่ผ่านมาเนี่ยนะครับฝนตกหนักทั้งคืนเลยนะครับตั้งแต่วันที่15แล้วตื่นเช้ามาปรากฏว่าคอกหมูไปก็เป็นห่วงหมูที่เลี้ยงไว้นะครับเพราะมันคือรายได้คืออาชีพของเขาเนี่ยนะครับ
อืมอืม ค่ะ ค่ะ
ไปดูที่คอกหมูปรากฏน้ำทะลักท่วมเข้าไปในคอกหมูแล้วทำอะไรไม่ได้อะ
ค่ะ
ช่วยหมูไม่ได้เลยเนี่ยนะครับ ก็เลย กลับไปบ้านพอน้ำลดเข้าไปดูปรากฏว่าหมูทั้งหมด140ตัว
อืม
ตายคาคอกเลย แล้วก็สูญหายไป25ตัวที่เหลืออีก100ตัวนะครับ
ว้าย ค่ะ
มีชีวิตรอดเพราะว่ากระโดดหนีตายได้คือ
อืมอืม
ส่วนใหญ่เนี่ยก็จะแบบเสียชีวิตตายอ่ะนะครับอันนี้โอ้โหน่าเห็นใจมากเลยนะครับแต่ว่าเขาก็เอาหมูที่ตายก็ไปแบ่งปันกัน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ให้กับเพื่อนบ้านทำเป็นอาหารตอนนี้นะครับ
อืมอ่ะ
ทีนี้มาดูสถานการณ์ในภาพรวมนะครับภาพรวมของน้ำท่วมภาคใต้ครั้งนี้นะครับก็มีรายงานจากทางกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยนะครับ
อ่าอ่า
อันนี้เป็นข้อมูลระหว่างวันที่ 22 พฤศจิกายนจนถึง 16 ธันวาคมที่ผ่านมายาวๆเลยเนี่ยนะครับมี
ค่ะ
สถานการณ์อุทกภัยในพื้นที่ทั้งหมด 11 จังหวัดนะแล้วก็ 107 อำเภอ 702 ตำบล 5,050 หมู่บ้านนะครับมีประชาชนได้รับผลกระทบ 737,000 กว่าครัวเรือนนะครับมีผู้เสียชีวิต 35 รายแต่เป็นตัวเลขตั้งแต่วันที่ 22 พฤศจิกายนจนถึงเมื่อวานนี้นะครับ
อืม
ปัจจุบันเนี่ยครับข้อมูลจากกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยนะครับยังคงมีสถานการณ์อุทกภัยในพื้นที่ 5 จังหวัดคือชุมพรระนองสุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราชและจังหวัดพัทลุงนะครับมีผลกระทบอยู่ 47 อำเภอ 274 ตำบล 1,998 หมู่บ้านประชาชนได้รับผลกระทบ
สี่ท้องถิ่น เสียงอนุทิน
35 ครัวเรือนนะครับ
ที่สองไป
อันนี้ก็เป็นภาพรวมนะฮะ
อืม
เพราะว่าจากข้อมูลที่วันก่อนเรารายงานไปเนี่ยว่าฝนเนี่ยบางพื้นที่อาจจะลดลงแล้วแต่ว่าก็อย่าเพิ่งชะล่าใจ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ภายในวันที่ 18 เนี่ยอาจจะมาอีกระลอกหนึ่ง
ค่ะ
นะครับ
นครศรีธรรมราชเนี่ยมีผู้เสียชีวิตไป4รายด้วยกันนะคะที่น่าเศร้าสลดมากก็คือมีรายหนึ่งอ่ะพี่ก้องคุณผู้ชม
ครับ
ลอยมากับน้ำ
เห็นดูคลิปอยู่นะครับ
ลอยมากับน้ำส่วนอีกคนนึงคือถูกไฟช็อต คือบางทีแบบ ไฟฟ้ามันตัดไม่ทันอ่ะคุณผู้ชม
ฮะ